ประเทศไทยกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ที่ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน หรือรุนแรง จนเป็นข่าวใหญ่ แต่กลับค่อยๆ ซึมลึก และส่งผลต่อโครงสร้างของประเทศ ในระยะยาววิกฤตเงียบนี้สะท้อนผ่านหลายมิติที่เชื่อมโยงกันตั้งแต่โครงสร้างประชากรที่เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างรวดเร็วอัตราการเกิดที่ลดต่ำลงต่อเนื่องทำให้กำลังแรงงานในอนาคตหดตัว ขณะที่ภาระด้านงบประมาณรัฐเพิ่มสูงขึ้น ทั้งด้านสาธารณสุข และสวัสดิการส่งผลให้ศักยภาพการเติบโตทางเศรษฐกิจถูกจำกัดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พร้อมกันนั้นระบบการศึกษาของไทย ยังเผชิญปัญหาคุณภาพและความไม่สอดคล้องกับโลกยุคใหม่ เยาวชนจำนวนมากขาดทักษะที่ตลาดแรงงานต้องการไม่ว่าจะเป็นทักษะดิจิทัล การคิดวิเคราะห์หรือการปรับตัวส่งผลให้เมื่อเข้าสู่ตลาดงานต้องเผชิญรายได้ต่ำความไม่มั่นคง และการแข่งขันสูงปัญหาเศรษฐกิจเชิงโครงสร้างยังสะท้อนชัดผ่านหนี้ครัวเรือนที่อยู่ในระดับสูงยาวนานรายได้ของประชาชนจำนวนมาก เติบโตช้ากว่าค่าครองชีพทำให้ต้องพึ่งพาการกู้ยืม เพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวันกำลังซื้อภายในประเทศอ่อนแรง และกลายเป็นข้อจำกัดสำคัญของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจความเหลื่อมล้ำทางสังคมยังคง ฝังรากลึกช่องว่างระหว่างคนเมืองกับชนบท รวมถึงการเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาทรัพยากร และบริการของรัฐ ที่ไม่เท่าเทียมสร้างความรู้สึกถูกทิ้งไว้ข้างหลังและบั่นทอนความเชื่อมั่นต่อระบบโดยรวมในขณะเดียวกันประเทศไทย ต้องเผชิญแรงกดดัน จากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างต่อเนื่องภัยแล้งน้ำท่วม และมลพิษที่ทวีความรุนแรงส่งผลกระทบโดยตรงต่อภาคเกษตรความมั่นคงทางอาหารและคุณภาพชีวิตของประชาชน แต่การจัดการเชิงระบบ และการวางแผนระยะยาว ยังไม่ทันต่อความท้าทายระดับการแข่งขันในเวทีโลกก็เข้มข้นขึ้นประเทศเพื่อนบ้านและประเทศกำลังพัฒนาเร่งลงทุน ด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมและโครงสร้างพื้นฐานเพื่อดึงดูด การลงทุนและสร้างอุตสาหกรรมใหม่ ขณะที่ไทยยังติดอยู่กับโครงสร้างเศรษฐกิจเดิมการพึ่งพาภาคการผลิตและการท่องเที่ยวในรูปแบบเก่าทำให้เสี่ยงต่อการสูญเสียความสามารถในการแข่งขันสิ่งที่ทำให้วิกฤตนี้น่ากังวลที่สุดคือความเงียบและความคุ้นชินของสังคมปัญหาเหล่านี้ไม่ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนในทันทีผู้คน จึงมองว่าเป็นเรื่องปกติและค่อยๆยอมรับทั้งที่แท้จริงแล้ว มันกำลังบ่อนเซาะรากฐานของประเทศอย่างช้าๆหากไม่มีการตระหนักรู้การถกเถียง อย่างจริงจังและการตัดสินใจเชิงนโยบายที่กล้าหาญในการปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจ การศึกษา และการบริหารจัดการทรัพยากรวิกฤตเงียบนี้อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้อนาคตของชาติเปลี่ยนไปอย่างถาวร และในวันที่ผลกระทบปรากฏชัดเจนอาจเป็นวันที่ประเทศไทยมีทางเลือกเหลือน้อยกว่าที่ควรจะเป็น